โอ้ แน่ไม่ธรรมดารถหล่อเนี่ย โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่อง YouTube จักรพงษ์ ดั้มซิ่งครับ นี่เปิดบ่อไม้ครับ กับทีมงานรถหล่อเหมือนเดิมครับนี่ งานเยอะครับ เรื่อยๆครับ แต่ไม่มีวันหยุดนะครับ <laughs> ทีมงานนี้งานทำตลอดโอ้ สุดจริงครับนี่ มาดูกันต่อ มุมสูงๆอยู่กับ นี่ คิวสั่งรถของคิวสั่งนะนี่ <laughs> นี่รอซะเหลือเกินครับระบบไฟ มาดูครับมุมนี้ อยู่กับ SK Gobico Mark 8เหมือนเดิมครับ โอ้ มุมนี้ก็จะออกหล่อๆเลยนะครับ พาไปดูมุมล่างครับ ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของ ช่อง YouTube จักรพงษ์ ดั้มซิ่งนะครับ เราก็จะพยายามทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับผม เครื่องเสียงเลย ลอกนาดินนะครับนี่ โอ้มีอยู่อีกทีมงานหนึ่งครับนี่ แม่ แมคโครขึ้น เทรลเลอร์เลยครับ เป็นโกเบโก้ โอ้ย ขอโทษนะครับพูดผิด โคมันสุน่าจะเป็นโคมันสุรุ่น5หรือเปล่า มาดู นี่ รถแรงครับนี่ หัวฟ้ากระบะแดง จ็อกกี้เหลือง <laughs> มีทุกรูปแบบนะครับในแบบนี้หาดูยากครับ เดี๋ยวพาไปดูมุมข้างล่างนะครับ มุมนี้โอ้รอเลยครับมุมนี้ เก็บงานลอกหน้าดินนะครับ มาอีกปุงกี้ใหญ่ๆ จัดไป โอ้ย โอ้เต็มพิกัดเลยครับนี่ แบบนี้เขาเรียกว่าแบกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ไม่ไปครับไม่ไปใส่อีก ไมโครบอกว่าเราจะถ้าไม่ไปก็ตักใส่เรื่อยๆครับ นี่ โอ้ ใส่ไม่เยอะหรอกครับนี่ <laughs> โอ้ใส่ไม่เยอะครับแต่ว่า หาช่องว่างไม่มีครับผม โอ้ถ้าแบบนี้ใส่ไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับ <laughs> การทำงานของเขาก็จะ ประมาณนี้ครับผม โอ้ท่านี้สวยมากครับ โอ้ <laughs> ล็อกกี้ ผ่านแล้วนี่คันนี้ ล็อกกี้คันนี้ก็ น่าจะเป็น เครื่อง195หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ โอ้ เสียงของเขาก็จะโหดๆหน่อยนะ มาดูซีรีส์500อันนี้ โอ้ ไม่ธรรมดาครับนี่ โอ้รถหล่อนะครับคันนี้ โอ้เสียงจะเต็ม ทีเด็ดนะครับเสียตี้
ต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวง แต่ต่างคนต่างมาลองต่างบอกต่างแปล
<laughs> โอ้มาทานลูกพี่ ของแท้นะครับเนี่ย ฝุ่นหลังก็
ฝั่งนี้มีใครอกหักหรือเปล่าคะพี่ชาย
ไม่รู้ว่า ไปโดนอะไรมานะ
ช่วยกันโบกไม้โบกมือไปด้วยกันนะคะแต่อีกสักครู่สนุกสนานกับพวกเราไทยรถแห่กันต่อนะคะ
โอ้
ไม่เคยถูกเอาให้ความสำคัญไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตาไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น
นี่
ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งเพ้อรำพันไม่เคยรอคอยทุกวัน
เครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงแอร์เย็นเพลงเพราะโอ้ สุดจริงคันนี้
นี้ ก็ต่างคนต่างมา
มาดู 7E ซีรีส์500สีฟ้านะครับคันนี้โอ้รอ แหม ว่าสุดนะครับ แบบสไตล์เรียบๆนะครับแต่งแบบ กระจกก็จะไม่เยอะนะครับ ลองดูก็จะสะอาดสะอาดตาหน่อยนิดนึง <laughs> ชนหน้าก็มีนะครับ ที่ต่อถอดออกครับผมว่าวิ่ง ดินสานะครับดินหนืดกับดินมันชนดิน พี่เขาถอดออกครับผม ถอดออกก็ยังรออุ้ย ได้ครับวันนี้ แหมทีเด็ด มาดูครับทีเด็ดวันนี้ ของทีมงานนะครับ หายกันไปนานเลยคันนี้ ไม่ค่อยได้ถ่ายครับมาดู พลัง 7E ครับ <laughs> มาตรฐานนะครับคันนี้ KM 55 พลัง 7E โอ้ ไม่ธรรมดาครับคันนี้ <laughs> บอกเลยครับคันนี้โอ้โห บืนได้ล่องได้ครับคันนี้ นี่มันก็จะร้อนๆเลยนะ คลาสสิกคลาสสิกครับ บอกได้คำเดียวครับคันนี้ เต็มกำลังครับนี่ เห็นอย่างนี้นี่ยกหัวนี่กระบอกนะครับนี่ เป็นกระบอกไฟฟ้านะครับยกหัว เป็นงานแปลงทั้งหมดครับนี่ จาก อู สอเกียงไกรหรือเปล่าน่าจะใช่นะ อูที่รีวิวนะครับผมที่ผมไปรีวิวเมื่อเช้านะครับ ท่านใดนะครับจากสนใจจะติดดัมต่อดัมรถหกล้อนะครับผม เข้าไปดูที่คลิป ที่ผมถ่ายใน ให้ดูนะครับ สามารถโทรสอบถามหรือโทรติดต่อได้ครับผม ราคานะครับอยู่ที่ เป็นเซ็ตนะครับ 140,000ต่อดำนะครับผม 145,000นะครับ 145,000ครับประมาณนี้ ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับลองโทรไปถามทางอูได้นะครับผม ได้ เขียนเบอร์โทรไว้นะครับใต้คลิปที่ผมรีวิวเมื่อเช้านะครับ นี่ คันนี้งานแปลงทั้งหมดครับคันนี้ ทางอู่ก็ แล้วแต่สั่งครับทางอู่ก็ สั่งลายก็ได้ครับเพ้นลายเป็นอะไรก็ได้ ทางอู่เราทำหมดครับ ดูกันต่อล็อกเล็กครับคันนี้ อยู่กับเครื่อง165นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง165ใครที่ได้ดูคลิป ที่ผมเคยถ่ายนะครับ ก็ได้ อธิบายไปแล้วนะครับคันนี้ เครื่อง165อ้าว ถังน้ำมันลืมปิดนี่หว่า <laughs> ฝาถังน้ำมันลืมปิดแล้วครับนี่ต้องไปบอกโชเฟอร์ก่อนนะ แป๊บนึงครับ มาดูกันต่อครับ คันนี้ อะไรนะ สมองเงินอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับกำลังศึกษา คันนี้เป็นสมองเงินนะ อ๋อเกียร์ฝากไม่ได้ลงเลย เดี๋ยวบอกโชเฟอร์กันนะเกียร์ฝาก เกียร์ฝากลงเนี่ยเกียร์ฝาก คันนี้เป็น HO 7D 195นะครับ หรือที่เขาเรียกกันก็คือ สมองเงินนะครับ เสียบุ้มครับคันนี้ ไมโครก็ตั้งท่ารอนะครับเตรียมรับรถนะครับ ทีมนี้ประมาณ10 กว่าคันครับ รถดำ ดูต่อครับคันนี้มิตซูบิชิ <laughs> โอ้แนวหักแล้วครับนี่ ไม่ได้แล้วต้องลดเมื่อกี้ลงแล้วครับนี่ ผมปีนลงนะครับเพราะว่าใส่เยอะนะ เกิดปัญหาเรื่อง ความเสื่อมนะครับ นี่กระบะ โอ้โหกระบะใหญ่ครับ นะครับผมก็จะขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้แก่ช่อง YouTube ผมเลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะทำคลิปต่อๆไปนะครับผม นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ